ค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะชุดเจาะสี่ตัวสามตัวสองตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋า ชุดมัดรวมนะคะก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็จะพามาดูเนาะรอบที่แล้วที่ผ่านมานะคะเข้าตัวไหนบ้างหลุดตัวไหนบ้างนะคะ แนวทางออกนะคะเจ็ดห้า แปดแปด เก้าห้านะคะพี่น้องจ๋าล่างสองตัวก็ แปดแปดนะคะสองตัวล่างแปดแปดนะคะ อ่าล่างทางสปปลาวก็เจ็ดห้าเนาะพี่น้องจ๋าเก้าห้าคือชุดบนนะคะพี่น้องจ๋าเก้าห้าเนาะ ดูพี่น้องจ๋ามั่นใจมากๆเนาะแต่ว่าหัวลงนะคะ อันนี้ก็หัวลงเช่นกันถ้าไม่อย่างนั้นก็ตรงเป๊ะเลยนะคะพี่น้อง เก้า เก้าหกห้าเนาะ ไอ้ไม่ใช่แปดหกห้า อันนี้แปดเก้าห้า ถ้าไม่อย่างนั้นสามตัวแตกนะคะพี่น้องจ๋า สองตัว ก็เกือบไปเนาะรอบนี้นะคะก็ยังไม่แตกนะคะสำหรับสามตัวนะคะ สี่ตัวก็ไม่มาเนาะมั่นใจแปดหกนะคะ สายวิ่งสายรูดก็เข้าแปดนะคะ แปดกับเจ็ดนะคะ ก็ยินดีนะคะกับสายวิ่งสายรูดด้วยนะคะก็ไปดูกันต่อเนาะของวันที่สิบสามนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า สูตรสองกับสูตรหนึ่งก็แตกอยู่เนาะพี่น้อง ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ วันจันทร์นะคะวันที่สิบสาม นะคะ เดือนสิบสองนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แอด เพียรพารวยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ชุดเจาะสี่ตัวนะคะสามตัวและสองตัวนะคะ มัดรวมเลยนะคะพี่น้องจ๋า มาดูตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นในตารางนะคะ หก หนึ่ง สอง เก้า ห้า เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าสามารถพี่น้องสามารถจับเองได้นะคะพี่น้องจ๋าตัวเด่นแอดคัดมาแล้วนะคะให้เหลือแค่หกตัวเนาะสำหรับตัวเด่นนะคะ อ่าสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ หก สอง เก้า หนึ่งก็ติดไปบ้างก็ดีเนาะสำหรับหนึ่งนะคะ สี่ตัวนะคะ ห้า สอง หก หนึ่งนะคะ เก้า หนึ่ง สอง หก สามตัวนะคะ สอง หก หนึ่ง ห้า สอง หก เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้า สอง หกนะคะหกชุดนะคะสำหรับ สามตัวนะคะพี่น้องจ๋าสองตัวให้แค่สองชุดเนาะ พี่น้องก็สามารถจับ ในตารางได้นะคะ ชุดสองตัวเด่นนะคะแอดก็จะให้แปดชุดนะคะสำหรับชุดตัวเด่นนะคะ อ่าสองหกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะพี่น้องจ๋าสองหนึ่งนะคะ หกหนึ่ง สองเก้านะคะ เก้าหนึ่งนะคะ หกห้า เก้าเจ็ด ติดเบิ้ลไว้หน่อยก็ดีนะคะสองสองนะคะวันจันทร์ก็ชอบเบิ้ลอยู่เนาะ สองตัวบนล่างนะคะไปกลับด้วยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แนวทางร่วมกันนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับตัว ที่แอดชอบเนาะ แอดชอบ ห้าสองหกหนึ่งนะคะ สามตัวนะคะ สองหกหนึ่งนะคะสามตัวสี่ตัวอันนี้สี่ตัวอันนี้สามตัวเนาะ ห้าสองหกนะคะ เก้าสองหกนะคะพี่น้อง ชุดนี้ก็สวยเนาะเก้าหกหนึ่งนะคะ สี่ชุดเนาะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องจะจับตัวไหนก็ ขึ้นอยู่กับดวงนะคะของแต่ละบุคคลนะคะพี่น้องจ๋ามาดูสองตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นแอดชอบนะคะ สองหกนะคะ สองหนึ่ง หกหนึ่ง สองเก้า หกห้านะคะ ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมเนาะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีมีแต่ความสุขนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ